อาสนวิหารที่เนี้ยสวยงามและสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
อะไรสูงวะ
ยอด
อ๋อ โอเค
เขานับที่ยอด
เขานับที่ยอด
ใช่
สัตว์ กระจกสีสแตนกลาส
นั่นแน่พี่รู้ได้ไงเนี่ย
อ่า เฮ้ย ผมเรียนมา
เฮ้ยพี่เรียนทางด้านนี้มาเลย
ทำ ครับ ยังคิด
โอเคมาถึงไม่เข้าตลาดนะแวะก่อนเลยเราเนี่ย
แวะก่อนครับ ส้มโอหาหาอร่อยยากกลัวครับ ถ้าเกินผมไม่คืนครับ ขอบคุณครับ คนคึกคักดีนะ
ชึบ
ผมนึกถึงตอนไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเลย
อ๋อคือคนเยอะมากตอนนั้น
เดินสบายสบายไม่มีคนเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madbike Channel ครับ ช่องสำหรับคนชอบเที่ยวที่เราจะไปเปรี้ยวกันด้วยสองล้อ
สองล้อครับผมวันนี้
ผมไกด์แมดไบค์ครับ
ผมปักแมทไบครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
วันนี้เราอยู่กันที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิดครับพี่
แล้วดียังไงอ่ะ
อาสนวิหารที่เนี้ยสวยงามและสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
อะไรสูงวะ
ยอด
อ๋อ โอเค
เขานับที่ยอด
เขานับที่ยอด
ใช่
สัตว์
อาสนวิหารแม่พระบังเกิดแห่งนี้นะครับ
ไม่เอาดิไม่เอาหน้านี้จริงจังไปอ่ะ
ไม่เอานะเนี่ย
เออ
อาสนะไม่ต้องไปดู
สัตว์
เอาไว้ อาสนวิหารแห่งนี้นะครับผมด้านหน้าโบสถ์เนี่ยจะติดกับแม่น้ำแม่กลองเลยนะครับผมแล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า อ่าริมคลองบางนกแขวก อ่า
อ๋อ
แล้วก็ที่แห่งเนี้ยสร้างมาแล้วร้อยกว่าปีพี่
ประมาณร้อยสิบปี
ทำไมอ่ะ
เอาอีกที่กับประวัติเขาไปยังไง
เอาเหรอไม่ใช่ร้อยกว่าปีเหรออ๋อร้อยกว่า
ร้อยสิบไม่กว่า
เอาโอเค
เดี๋ยวพี่ไปยืนเถียงทำไมเนี่ย โบสถ์แห่งนี้นะ เท่าที่พี่ดูดูจากภายนอกเนี่ย น่าจะใช้สถาปัตยกรรมแบบกอธิกครับ
นั่นแน่
แฮะด้วย
สถาปัตยกรรมกอธิกนี่คืออะไรพี่
เป็นสถาปัตยกรรมของฝรั่งเศส
ไอ้ยา
นี่แล้วก็ดูจากสังเกตจากยอดหลังคาครับที่สูงขึ้นไป
รู้ได้ไงเนี่ย อ่า อ่า
ซึ่งความเชื่อของคนที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ย ยิ่งยอดสูงเท่าไหร่เขาเรียกเขาบอกว่าจะยิ่งใกล้พระเจ้าเท่านั้น ซึ่งหลังคานะครับ ตรงที่ยอดแหลมเนี่ยเขาจะใช้เป็นหอระฆัง
อืม
ด้านในเนี่ยเขาก็จะประดับประดาไปด้วยเอ่อเขาเรียกว่ากระจกสีสแตนกลาส
นั่นแน่พี่รู้ได้ไงเนี่ย
อ่า เฮ้ย ผมเรียนมา
เฮ้ยพี่เรียนทางด้านนี้มาเลย
ทำ ครับ ยังคิด
โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าดูหน่อยโอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดูครับว่าสวยงามอลังการอย่างที่ผมว่าจริงเปล่า
อาสนวิหารแม่พระบังเกิด เป็นอาสนวิหารประจำเขตมิสซังราชบุรี ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่แม่พระบังเกิดของพระแม่มารี ถือเป็นสถานที่สักการะอันศักดิ์สิทธิ์ของคริสตชนนิกายโรมันคาทอลิก ที่อาศัยอยู่โดยรอบ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ โดยบาทหลวงเปาโลซันมอน มิชชันนารี ชาวฝรั่งเศส ใช้เวลาก่อสร้างถึง หก ปี แต่ก่อนใช้กายอ้อยบดผสมกับดินเหนียวทาผนัง ทำให้ผนังของโบสถ์ด้านนอก ออกเป็นสีเทาๆ ดูน่าสนใจ และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อาสนวิหารแม่พระบังเกิดได้รับการบูรณะและปรับปรุงมาอีกครั้ง แต่ยังคงไว้รูปแบบเดิม โดยใช้ศิลปะปูนดำตามซ่อมพื้นผิวภายนอก และเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิก คือรูปแบบการก่อสร้างจึงมีโครงสร้างที่สูง และที่ยอดเป็นหอสูงแหลมอยู่ข้างบน ใช้เป็นหอระฆัง ทำให้รูปร่าง เพดาน ซุ้มประตูหน้าต่าง และซุ้มภายในมีส่วนโค้งที่มีจุดตัดที่อยู่บนสุด ที่แปลกกว่าส่วนโค้งของศิลปะอื่นๆ
สวยงามจริง
เป็นไง
สถาปัตยกรรมกอธิก
แน่นอน กอธิก
ก็ข้างนอกสวยงามอย่างที่ ปักโฆษณาไว้เรียบร้อยนะครับ
น่าธรรมดาพี่ผมบอกแล้วมีแต่สิ่งดี
และโบสถ์นี้นะที่สำคัญคือโบสถ์นี้ใช้สถาปัตยกรรมกอธิกเนี่ยเป็นโบสถ์แรกของประเทศไทยด้วยนะ
ๆแรกของประเทศไทยเลย
ใช่
นี่พี่ศึกษาเพิ่มเติมเลย
อ้าวแน่นอนทำการบ้านมาวอลกูเรียนมา
อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยเดี๋ยวพี่
ได้ไปอยากดูเหมือนกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง
ไปเดี๋ยวผมพาทัวร์ ส่วนภายในเพดานอาสนวิหารได้ปรับปรุงใหม่ดูคล้ายกับศิลปะสมัยกลาง ประดับด้วยกระจกสีตามช่องซุ้มประตูและหน้าต่าง เป็นภาพรวมกันอยู่ภายในกรอบ เมื่อพิจารณาจากช่องที่มีแสงสว่างผ่าน ดูคล้ายกับภาพนั้นเขียนด้วยแก้วสี ส่วนกระจกสีที่สวยงาม ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระนางมารีพรหมจารี ตามคัมภีร์ไบเบิล และภาพของบรรดานักบุญทั้งชายและหญิง มีรูปปั้นและรูปแกะสลักประดับบานประตู อาสนวิหารใช้ศิลปะไทยประยุกต์ โดยใช้ศิลปะเครื่องเขินจากจังหวัดเชียงใหม่ ที่ทำขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณและยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้
และนี่ก็คืออาสนวิหารแม่พระบังเกิดนะครับ ที่เป็นสถานที่ที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเราก็ควรจะรักษาไว้นะ
ใช่พี่
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูแล้วก็ได้ศึกษานะครับ แล้วก็
อันนี้ถ้ามุดถ้าศึกษานี่ถ้าศึกษาได้ที่ไหนพี่
search ใน Google ก็ได้นะ จริงๆที่นี่เนี่ยขับรถไม่ไกลนะจากกรุงเทพมามาชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองสมุทรสงครามใกล้มากครับ
อ่า
แล้วก็ที่นี่อยู่ติดกับตลาดน้ำอัมพวา
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นมาครั้งเดียวเที่ยวได้หลายที่แน่นอน
คานถึงอาทิตย์นะฮะแปดโมงถึงห้าโมงเย็นครับพี่
อืม search Google มาก็ได้นะครับ เส้นทางไม่ยาก แต่เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลา
อืมเราจะไปไหนกันดี
เราไปหาอะไรทานอร่อยๆกันที่ตลาดน้ำอัมพวาดีกว่า เพราะผมบอกแล้วว่าไม่ไกลกันมาก ห่างจากที่นี่ประมาณสักไม่เกินสิบนาทีครับ ขับรถ
ใช่เก้ากิโลก็ถึงแล้วมั้ง
เก้ากิโลโดยประมาณ
ใกล้ๆพอดีเลยตอนนี้ก็ประมาณจะเที่ยงแล้ว
จะเที่ยงแล้ว ก็เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆ บรรยากาศดีๆกินกันดีกว่า
ตกลงจะไปหาอะไรลอยๆหรือบรรยากาศกินกันดี
ก็ถ้าอาหารอร่อยเรากินอาหารถ้าอาหารไม่อร่อยเรากินบรรยากาศไป
อ่า เราก็ โอเคอย่างนั้นโอเคเลย
<laughs> เดี๋ยวตามพวกเราไปครับ
โค้กเย็นเป็นวุ้น
เช็ดโดโค้กเย็นเป็นวุ้น
หนาวตอนนี้หนาว
<laughs> ตอนนี้วุ้นกูก็ไม่สน
ทางนี้ว่า
อ๋อ อืมเฮ้ย อันนี้ก่ะ อันนี้ดูฉ่ำกว่า ต่างกันไงวะพี่ ส้มโอ
แล้ว
ขาวใหญ่
ไข่แดง
หยอกหยอกหยอก มาถึงไม่เข้าตลาดนะแวะก่อนเลยเราเนี่ย
แวะก่อนครับ ส้มโอหาหาอร่อยยาก
อ๋อ
ต้องซื้ออัมพวาแหละ ไม่ต้องกลัวครับถ้าเกินผมไม่คืนครับ ขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำ
อัมพวา
อัมพวา นะฮะอย่างที่ เห็นกันเมื่อกี้นะฮะยังไม่ทันเดินเข้าตลาดเลยก็ซัดของหวานไปแล้ว
ครับพอดี เห็นแม่ค้าผู้หญิง
แน่ๆไม่ได้เลยเรา
<laughs> ก็ก็ คนคึกคักดีนะ
ชึบ
ผมนึกถึงตอนไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเลย
อ๋อคือคนเยอะมากตอนนั้น
เดินสบายสบายไม่มีคนเลยครับ <laughs> นี่นี่ของขายเต็มเลย
อ่าดูดู เวกแล้ว
อีกแล้ว
พี่หิวใช่ไหม
เฮ้ย แม่งขนมวัยรุ่นไม่เข้าใจ
ขนมอะไรพี่
นี่ครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรป่ะ งาทอด
อ๋องาทอด
นี่ข้างในมันจะเป็นไส้ถั่วเหลือง
ไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ไข่เหี้ย
ถั่วดำบาง เออบางทีเขาเรียกไข่เหี้ย อืม อืม ข้างในเป็นไส้ถั่ว
อ่า
ถ้าจะดีมากเรากินร้อนๆนะ
ถ้ากินตอนเย็นนะพี่
เดี๋ยวท้องอืด
เป็นไงครับพี่บรรยากาศวันนี้ผมว่าตอนแรกตอนแรกผมว่าคนจะน้อย
ใช่ คนเยอะนะ ไม่ชอบละ กลับดีกว่า คนเยอะ
อ่ะมา ไม่ต้องกินกันแล้วข้าว
<laughs>
อิ่มแล้วสิเราอ่ะ
ร้านกาแฟร้านนี้เลยแรเทม กาแฟดีมากร้านนี้บอกเลย เคยมาชิมละ
เป็นไงพี่
คือแม่งมีกาแฟให้เลือกเยอะมากอ่ะ
อ่า
แล้วก็กาแฟแพง เหมือนที่เราเคยไปชิมกาแฟที่ดำเนิน
อืม อ่า feel คล้ายๆกันเลย
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ตะกี้ลูกค้าน่ารักมาก
อ้าวไม่น่าเกี่ยวได้เนี้ย
<laughs>
ทำไมที่นี่มีเรือด้วยเขาไว้ท่องเที่ยวเหรอ
ที่นี่จะมีนั่งเรือเที่ยว
นั่งเรือเที่ยวด้วย
ไหว้พระห้าวัดเก้าวัด แล้วแต่เราจะเลือก
ห้าวัดเก้าวัด อ่า
ถ้าไหวก็เก้าวัดเป็นสิริมงคล ถ้าไม่ไหวก็ห้าวัดก็เป็นสิริมงคลเช่นกัน
อืม ออกค่าเท่ากัน
<laughs> ครับ
อยู่ที่อะไรกำลังศรัทธา
อยู่ที่อยู่ที่แรงกายนี่แหละ
อ๋อแรงกาย
เรือเนี่ยถามได้เลย ถ้าเกิดใครมาโฮมสเตย์นี่เขาก็จะมีเรือประจำของเขา
อ่า อืมอ๋อที่นี่ก็คือมีแบบค้างคืนด้วย
อืม ใช่ มีค้างคืนด้วย
มีโรงแรมใช่ไหม
ชั่วคราวก็มี
เอาอีกแล้ว
<laughs> เคยพักที่นี่ครับ แล้วก็แต่พักรีสอร์ทข้างนอกตลาด
อืม
เที่ยวชมไหว้พระเก้าวัดเนี่ย
อืม
ประมาณพันสอง
อืม
ผมก็เลยขับรถจากที่พักมาตลาด แล้วก็มาขึ้นเรือที่ตลาด ค่าเรือหกร้อย อันนี้แนะนำจริงๆ
อืม อ๋อก็พอเมื่อกี้เหมือนเห็นป้ายว่าเหมาหกร้อย
อ่า ขึ้นเรือในตลาดจะถูกกว่าที่ แต่ถ้าถ้าเป็นรีสอร์ทข้างนอกที่ติดน้ำเนี่ย
ที่รีสอร์ท
เรือเขาจะไปรับถึงถึงหน้ารีสอร์ท ก็บวกไปเท่า
อืม
เป็นพันสองโดยประมาณ ก็แนะนำให้มาขึ้นที่ตลาดดีกว่าครับ เพราะว่าได้หาอะไรกินด้วย
ใช่
แล้วก็ถูกกว่าเยอะ
แต่ฝนตกเขาก็ไม่หวั่นนะเขาก็
เขาเขาก็เขาก็เขาก็ไปอ่ะ
วิ่ง
ถ้าจะไปเขาก็ไปแหละ
อยู่ที่เรา
อยู่ที่เรา แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาดู
หิ่งห้อย
หิ่งห้อย ถ้าฝนตกไม่ต้องมาครับ หิ่งห้อยไม่ออก
อ่ะไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย เพราะหิ่ง
อ้าวไม่ใช่ว่าฝนหยุดมันก็ออกไปพี่
ถ้าฝนหยุดเนี่ยมันต้องแบบประมาณทักหยุดสักสองชั่วโมงไปแล้ว หิ่งห้อยถึงจะออก ซึ่งโดยประมาณเนี่ย
อืม
เราจะดูหิ่งห้อยประมาณสองทุ่ม
อืม
ถ้าหกโมงเย็นฝนไม่หยุด
อืม
มันไม่ออกแล้ว
อืมซึ่งวันนี้ก็
ฝนตกครับ
ไม่ออกแน่นอน
แน่ไม่ออกแน่นอน ดูแล้ว แล้วดูแล้วฝนแน่ตกทั้งวัน
ใช่
แล้วที่นี่เขาก็แต่งร้านแบบนะน่ารักดี
อะไรเหมือนวิถีชีวิตวิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้าน
อืม
ผมว่าก็วิถีใหม่แล้วล่ะ แต่ก็สวยดีนะ
ก็ยังคงแบบเดิมไว้
ยังคงแบบเดิมไว้ แล้วก็มีแบบใหม่เข้าไปด้วย ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เรานั่งริมคลองไหม
ริมคลองเนี่ยพี่ผมว่า
อ่าจัดไป
ไม่มืดหรอกนะ
เลื่อนโต๊ะไปริมๆเนี่ย
ก็เปียกอยู่นะ
<laughs>
นี่มุมนี้เลย
เออเออมุมนี้ก็ได้ แล้วแล้ว กูก็มานั่งแดกปลาหมึกริมแม่น้ำ
แล้วก็พูดว่า
ทำไมกูต้องกินปลาอาหารทะเล
อืม
นี่ดู
เป็นไง
ผัดไทย ว้าว
อ๋ออันนี้คือผัดไทยกุ้งแม่น้ำ
ไทยกุ้งแม่น้ำไม่ใช่กุ้งทะเล
สงสัยจะหิว
หน้าตาดี
หน้าตาอาหาร
กูเนี่ย
<laughs> มาอีกแล้วสงสัยจะหิวจริง
เรา back to basic ครับเรากลับไปที่ส้มตำ
เงียบ ผมสั่งอะไรไปบ้างไงเว้ย
ส้มตำปีกไก่ทอด หมูย่าง ไม่เยอะมั้ง เดี๋ยวไปกินก่อนครับเติมพลังงานแป๊บ หลังจากที่เมื่อเช้าเดินดูโบสถ์มาแล้ว เรียกว่าเหนื่อยแต่ตอนนี้เริ่มจุกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยแดกมาระหว่างทางเยอะไปเลย
ว่าแล้วเชียว
<laughs> ไปขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกทีในที่ต่อไป
โอเคครับผมตอนนี้เราก็กินหมดกันที่เรียบร้อยนะฮะเออ เกลี้ยง เป็นไงเว้ยรสชาติ
หิว
หิวอีกแล้ว
<laughs>
หิวอีกแล้ว
เฮ้ยรสชาติดี
อ๋อ
กินข้าวต้องกินหวาน
อ่าต้องต่อของหวานต่อ
แล้วหาของหวานกินต่อ
อืมนั่นไงของหวาน
อันนั้นเรียกผลไม้ไม่นับ
อ๋อไม่นับเหรอ
ไม่นับของหวานคือของหวาน
อืม อืมโอเคเดี๋ยวเราไปหาของหวานกินกันต่อท่ามกลางสายฝน
สายฝน
ดูฝนนะ พี่ว่าวันนี้มันหยุดกี่โมง
ถามว่ามันจะหยุดหรือเปล่าดีว่า
คือขากลับไม่น่ารอด
<laughs> วิถี biker อย่างพวกเรา ก็ อย่าไปกลัวครับ ถ้า รอฝนหยุดก็คงไม่ได้ขี่รถ เพราะฉะนั้นอยากขี่ก็ออกมาขี่ ถ้าเปียกกลับไปก็ตากเอาแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก สบายสบาย
ใช่ กลับไปก็อาบน้ำแค่นั้นเอง
จะติดฝนแนะนำให้หากระท่อม ล้าง กลางนาด้วย
แปลกๆกันเนี่ย
อ่ามึงไม่เข้าใจอ่ะไอเด็กรุ่นหลังไม่เข้าใจ
แปลกๆกันเนี่ย แปลกๆกันเนี่ย
ก็ก็ถ้าขี่รถมาช่วงหน้านี้ก็เตรียมแบบเขาเรียกอะไรนะ ชุดกันฝนหน่อยก็ดี แล้วก็ ถุงพลาสติกใส่พวกโทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวมันจะพังซะก่อน แค่นั้นแหละ แล้วก็ขี่ไปเถอะ เปียกเดี๋ยวมันก็แห้ง ถ้ามันไม่แห้ง เดี๋ยวมันก็แห้งเองอะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยดีกว่าว่าพี่ไกด์จะพาเราไปที่ร้านไหนต่อนะฮะไป
นี่ ถึงฝนจะตกครับ เรือก็ออกนะ ถ้าใจสู้
เออ นะ แมนใช่เดินกันตากฝนมากินเนี่ย
ถ้าไม่ลำบากอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
อ๋อ ต้องลำบากก่อน
ใช่ แล้วความอร่อย
อืม
บอกเลยว่า
อืม แล้วดูสภาพ สุดๆแล้ว
เอ้ย คุ้มกับที่เดิน เชื่อพี่
นะ โอเค อยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่อัมพวาศรีนะครับ เป็นร้านกาแฟ
หรือว่าอัมพวาศรีคาเฟ่นั่นเอง ตามจริงมันก็
ใช่
เป็นแนวแบบว่าโรงแรมด้วยครับพี่
เขาเป็นโรงแรมด้วย มีร้านอาหารแล้วมีร้านกาแฟ
อ๋อเหรอ อืม อ๋อ ก็เหมือนเป็นคาเฟ่เปิด
อ่าอยู่
ฝั่ง
อยู่ใน แอเรียเดียวกันอยู่อัมพวานี่แหละ
อัมพวาอ่า อืม
ก็ search ได้ อัมพวาศรีคาเฟ่
อ่า
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน
เดิน
แล้วก็ ไปหาอะไรกินกัน ที่มั่นใจได้เลยคือที่นี่ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลย เพราะเมื่อกี้เดินมามีแต่คนถ่ายรูป ยังไม่มีใครกินกาแฟนะ
มีคนถ่ายรูปเราเดินตากฝนมาทำไมวะ
<laughs> ครับ ขอบคุณ คนในร้านอิจฉาเป็นแถวเลย
ใช่ แบบอุ้ยดูดิคนนั้นเปียกกันหมดเลย
เออ ไม่เย็นอะไรเออทำไมตัวกูแห้งทำไมมันเปียกวะอะไรเงี้ย
อิจฉาจังเลย
อยากตัวเปียกบ้าง
เออ อ่าออกไปดิ <laughs> โอเค
ไปดีกว่า
เดี๋ยวเราเข้าดูข้างในกันเลยดีกว่านะ
ที่นี่มีอะไรเป็น signature ครับ
ก็จะมี pineapple herb อะครับ
ต้องลองดิ
เอาเลย
อ่ะ ครับที่หนึ่งครับ
ครับ
Pineapple Herb Frappe นี่ปกติกูเป็นคนไม่กินสับปะรดด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่อันไหนน้ำตาลอ่ะ
นี่ไง นี่น้ำตาล
เออจับเรียงดูไง
นี่ไงน้ำตาล ด้านนี้ขาว <laughs> ไอ้เหี้ยตาบอดสีไงวะ
เออ
แค่นี้ไม่รู้
ไม่ต้องใส่แล้วละ
Yeah.
เดี๋ยวมาแล้ว
โอ้โห นี่คืออะไร
เอาเลย
อ๋อ อ่า
เย็นขึ้นมาทันที
พี่ไม่คิดว่าผมจะหนาวบ้างเหรอ <laughs> นี่ signature ของที่นี่ครับ
ผมว่าแล้วเป็นเครื่องดื่มร้อนจริงๆด้วย
ควันขึ้นเชีย
ควันขึ้นเลย
signature ของที่นี่ครับ ที่นี่แนะนำเป็น Pineapple Herb เป็นน้ำ เป็นสับปะรดปั่น พร้อมกับ ใบกะเพรา
อ้าว
อ่า
ก็คือเขาจะปั่นรวมกันเลย
ใช่ แล้วก็ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มือใครไม่รู้จะมาจับแก้ว อ๋อ
ออก
น้ำตาลเข้าไปเลย
ใช่
นี่เรายังกินไม่ได้นะ
ทำไมเนี่ย
เป่าให้เย็นก่อน
โอ้น่าจะร้อนอยู่ตอนนั้น
<laughs> ชิมชิมต้องชิม
เป็นไงกะเพรา เอากาแฟไหม
ดี กินแล้วรู้สึกได้เลยว่าสุขภาพดี
อ่ะ
กินกะเพราไม่ขึ้นจมูกอะเนี่ย ดีนะ มัน มันไม่น่าเชื่อมันจะเข้ากันได้ขนาดนี้
ใช่เหรอ
จริงจริงจริงไม่น่าเชื่อมันจะเข้ากันได้
จริง
แต่ว่าเพียงแต่ว่าแบบมันอาจจะไม่ใช่รสชาติที่เราคุ้นเคยนั่นเอง
อืมอันนั้นก็จริง
มันก็ใหญ่แล้วนะจริงๆอะ
เออมึงแดกเข้าไปเถอะกูไม่กินอยู่แล้วเชอรี่กูไม่กินกูไม่กิน
เอาฝั่งนี้
เฮ้ยมันโอเค
อ่ามันโอเคมันกลิ่นกลิ่นกะเพราแบบกะเพราเลยอ่ะ
แค่เราไม่คุ้น
เขาเขาก็ไม่หลอกนะนั่นก็กะเพรา
ใช่ให้ถึงบอกว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าสุขภาพดี มัน healthy ทันทีเลย
อยากกินผักเลยอะ
มีหมูสับไหม แต่ก็ดีนะก็ดีนะไม่ไม่ได้แย่
พอสั่ง อืม
เพียงแต่ว่าผมเจ็บปากเฉยๆวันนี้
ใช่ พอสั่งปุ๊บเขาบอกเลยว่าอย่า <laughs> อย่านะอย่า
นายกมาบอก stop
Stop
ก็เล่นไปเรื่อยความหนัง เดินดูบรรยากาศก็เพลินแล้วครับที่นี่ นี่ดูความอลังการของประตูชัยนครา
ใหญ่มาก แสดงว่าเป็นทางสามสามแพร่งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีกระจก
<laughs>
<laughs>
ดีนะเขาไม่ติดเซ็ง
ทำไมพี่
อู้ เราก็หลังจากที่เราอิ่มอิ่มมากอิ่มโคตรๆน้ำแก้วหนึ่งแม่งแก้วใหญ่มาก
อิ่มมากๆใจจริง
เดี๋ยวเราจะ เดินกลับเพื่อเป็นการ
ย่อย
ย่อย รถเราก็อยู่ที่ ตลาด แล้วก็เดินทางกลับบ้านหนึ่งวันในสมุทรสงคราม กินเที่ยว ถือว่าครบรถเลยนะ
ใช่ โอเคผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ตลาด อัมพวานะครับผมเราก็จะปิดคลิปกันที่นี่เลยนะพี่
ก็ หมดวันที่นี่เลยแล้วกัน
ใช่ ก็หนึ่งวันในสมุทรสงครามนะครับผมก็วันนี้ที่แรกที่เราไปก็คืออาสนวิหารแม่พระบังเกิดนะครับผมก็จะเป็น สไตล์อะไรนะพี่โบสถ์อะ
เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์กอธิกครับ
กอธิก
อ่า
อ่าเป็นของ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ
เป็นโบสถ์สไตล์กอธิกที่แรกของประเทศไทย
อ๋
ซึ่งก็มีคุณค่าทางศิลปะ
ควรรักษากันเอาไว้นะครับผมก็ที่ต่อไปที่เรามาก็คือตลาดน้ำอัมพวานั่นเองนะครับผมก็พี่ไกด์ก็ได้พาเรากินทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน
อืม ของหวานเรียกว่าจุกกันทีเดียวเชียว
อืม
ก็หนึ่งวันนะครับในสมุทรสงคราม จริงๆแล้วสมุทรสงครามยังมีที่เที่ยวอีกมากมายให้เที่ยว ก็เดี๋ยวผมจะพยายามไปเก็บมาฝากเพื่อนๆอีกนะ ว่ามีที่ไหนที่เที่ยวบ้าง
ไม่ใช่แค่โบสถ์คริสต์อย่างเดียวที่ว่าเป็นของศาสนาคริสต์อย่างเดียวก็ศาสนาศาสนาพุทธก็ยังมี
มีมีมีวัดสวยๆวัดที่มีประวัติความเป็นมาดีๆยังมีอีกเยอะ
ใช่ ก็สำหรับตลาดน้ำนะครับผมเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงสามทุ่มครึ่งเลยทีเดียวพี่
สามทุ่มครึ่งเลยเหรอ
ใช่สามทุ่มครึ่งเพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะมีให้ดูหิ่งห้อยอย่างที่พี่บอกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
ถ้าดูหิ่งห้อยมันต้องนั่งเรือออกไปทีนี้ก็แนะนำครับ
ใช่
เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์แล้ว ถ้าวันไหนฝนตกหิ่งห้อยมันจะไม่ออกมา แต่คนเรือเขาจะบอกเราเลยนะว่าวันนี้หิ่งห้อยเสี่ยงจะไม่ออกอย่าไปเลย
อ่าก็คือเขาจะแนะนำแทนว่าเอ้ยมีอีกโปรแกรมนะแบบไปที่ไปแบบว่าล่องเรือชมวัดชมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อะไรงั้นแทน กลางวันก็ชมวัดไป กลางคืนก็ดูหิ่งห้อย
ใช่ ใช่ครับผมสุดท้ายนี้ครับก็ให้พี่ไกด์ฝากช่องหน่อยดีกว่า
จะเอาช่องไหนดี
ช่องสามช่องเจ็ดบ้าละช่อง YouTube เราสิพี่
<laughs> ฝาก Madbike Channel นะครับ ทาง YouTube ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ สถานที่เที่ยวดีๆ ที่พวกเรามาแนะนำให้เพื่อนๆ ตามเราไปนะครับ
ใช่
ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับ ทั้ง Facebook และก็ ไอ จี ได้ตลอดเวลานะครับ เราจะอัพภาพสวยๆ สถานที่เที่ยวดีๆ หรือคอนเทนต์ดีๆ ให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวดูกันว่าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ